สวัสดีครับพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้พบกันกับช่องพรานปลาเจ้าพระยาครับผม ก่อนที่จะไปตกปลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่องพรานปลาเจ้าพระยาด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับผม วันนี้ มาตกปลาคลองเปรมครับ ก่อนที่จะไปตกปลาก็ดู ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับผม นี่ครับบรรยากาศ หมายเดิมครับ นานแล้วไม่ได้มาครับผมเพิ่งจะลงเบ็ดไปครับห้าคันครับผม เจ็ดฟุตทั้งนั้น เจ็ดฟุตสามคัน แปดฟุตสองคันแล้วก็ เบ็ดมินิมินิอันหนึ่งครับผม น้ำจะแห้งๆครับที่เดิมครับสะพาน วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ แล้วก็ลูกสาวครับไอตัวแสบ <laughs> บรรยากาศ ลุ่มลื่นครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่า หมายที่ผมได้ปลากายวันนั้น จะมีตัวไหมจะกินแห้วหรือว่า จะรอดแห้วครับผม เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปตกปลากันเลย
ยิ้มสวยอยู่รูปเนี้ย เอาไว้ลง story พอ พอเลย ค่ะ
นี่ครับมอไซค์ผมจอดนี่ครับ ปลาก็ขึ้นอยู่นะครับ แต่เงียบครับผม
อุ๊ยเสื้อสวย
เห็นปลาไหมน่ะ
เมื่อรถไอติม ห้าโมงหก ไม่เห็น
เห็นไหม
มาฮอด มาฮอดกับไปเอ้ยมาฮอดกับ
บ่ายโมงกว่าเอง
มั่ว มาฮอด
เหยื่อมันหลอด
มีดหนา
เหยื่อหลอดคักมันนะ อืมปลา
มันเม
เวลามัน โมงสามโมง
อันนี้แบบปากไม่ได้ปลาเป็ดนะปากปากปาก
เหมือนบ่หลอดครึ่งชั่วโมงก็หลอด
น้ำตาลพักกล้องไว้ก่อน พักกล้องก่อน
กล้องมันก็พักอยู่แล้ว
พัก
มันพักกล้องอยู่แล้วนี่
มันไม่ได้พักล่ะ
พัก
พักอะไรเปิดอยู่ที่ไหน
ไม่พักว่า
สต็อปไปอยู่ มั่วหรือเปล่า กล้องมันสต็อปอยู่
ต๊อปที่ไหนมันไปอยู่เออ
เออ โอ้ ที่ให้กินให้กินมากินเลย
โอ้ยเนาะ
ตามไปสต็อปไว้หน่อย
เดินมาแล้วก็ไม่สต็อป
อย่าไปกดมั่วนะอย่าไปกดมั่วนะ สต็อปไม่ได้ให้กดออกนะให้พักกล้องนะ
เกิดมัว เขาพักเป็นแล้วเขาเก่งแล้ว ซ้ำ
เอาละครับ พี่ๆนาๆครับผม นี่ก็ตีไปไม้หนึ่งแล้วครับ ยังเงียบอยู่ครับผม ก็เลยมานั่งปั้นเหยื่อรอครับ ตีไปไม้สองอีกแล้วครับ นี่ครับผมเบ็ด ที่ผมใช้ครับ เบอร์ศูนย์ จุดแปด แล้วก็ เอ็น พี อี เบอร์ศูนย์จุดห้าครับผม ไอติม ไอติมมาพอดี นี่ครับ ช่วงนี้เงียบครับผม ตอดก็ไม่ตอดครับ ตีไปได้ไม้หนึ่งแล้วก็เอาเอาตะกร้อขึ้นมาก็ ยังเงียบอยู่ครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันไปว่า จะมีตัวไหมครับ วันนี้จะรอดแห้วหรือว่า จะได้กินแห้วครับผม หนทางอีกยางยาวไกลครับผม สู้ๆครับบอกตัวเองครับเนี่ย ก็ ก็มีต่อยครับ แต่ไม่ติดน่าจะเป็นปลาเล็ก นี่ครับตะกั่วผม เบ็ดเล็กๆ เอาเป็นว่า เดี๋ยวก็ คอยลุ้นคอยติดตามตอนต่อไปครับผม นี่ครับผม กินไอติมรอครับ รอปลากินเหยื่อเราต้องกินก่อนครับ เดี๋ยวเราจะตายก่อนมัน ปลาท่านครับผม วันนี้ ถือว่ารอดแห้วหรือไม่แห้วก็ได้นะครับเพราะว่ามีปลาอยู่แค่นี้ครับผม นี่ครับ ปลาผมขังอยู่ในอยู่ในกระสุ่มอยู่เลยครับ เอ่อ ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นเกมกีฬาในการตกปลาครับผม ได้มาเอาเป็ดลงน้ำก็ดีใจแล้วครับนี่ครับปลาที่ผม ผมจับมาครับผม
เอ้เลย
วิ่งอยู่เดียวเดียวครับ
อะไรคะ
เสียบบ่ได้ดอก
ครับ ปลาที่ผมได้มา แค่นั้นแหละครับ ก็ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับผม
อืม
เดี๋ยวถ้าตีไม้นี้เสร็จก็ จะกลับบ้านแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่อง พรานปลาเจ้าพระยาด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยครับ สวัสดีพี่ๆนะนะ นักตกปลาทุกท่าน ที่เข้ามารับชมใหม่ครับ ก็กด คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมกด อยู่ที่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผม คลิปนี้ถือว่า แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ